กำกำแบแบ กำกำแบแบ แบแบกำแบแบกำตกตกตก ตกตกตกปิดตาปัดแก สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ มาพบกับคุณครูเรอีกแล้วค่ะในสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้หน่วยผลไม้นะคะเด็กๆ วันนี้นะคะครูเรมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆหนึ่งกิจกรรมค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ชื่อกิจกรรมว่าพิมพ์ภาพจากผลไม้นะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ เราก็มาดูจุดประสงค์กันก่อนค่ะ จุดประสงค์นะคะก็คือเด็กๆสามารถพิมพ์ภาพจากผลไม้ได้นะคะ และอีกข้อหนึ่งก็คือเด็กๆสามารถบอกชื่อผลงานของตัวเองได้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลย นี่ค่ะแอปเปิลค่ะ สีโปสเตอร์ค่ะวันนี้ครูเลือกใช้สีแดงนะคะ แล้วก็อีกสีนึงก็จะเป็นสีดำค่ะ พู่กันค่ะ ดินสอนะคะ สีเทียนค่ะ มีมีดนะคะ อันนี้มีดนะคะ เป็นของมีคมนะคะ เด็กๆ เวลาเด็กๆจะทำกิจกรรมนะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะที่จะไปทำกิจกรรมพิมพ์ภาพจากผลไม้ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วเรามาทำกิจกรรมกันเลยค่ะเด็กๆ อันดับแรกนะคะเด็กๆ อันนี้คือแอปเปิลนะคะ แล้วก็เราจะต้องมาผ่าแอปเปิลก่อนนะคะ เด็กๆ ในขั้นตอนนี้นะคะ ผู้ปกครองนะคะก็ช่วยเด็กๆได้นะคะ อ่าผ่าครึ่งไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ กระดาษ เอ สี่ วางเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ สีน้ำค่ะ หรือสีโปสเตอร์นะคะ เด็กๆ อันนี้ครูผสมมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆใช้พู่กันนะคะ แล้วก็แอปเปิลที่เราผ่าไว้แล้วนะคะ นำพู่กันไปจุ่มสีที่เราระบายละลายไว้แล้วนะคะ เด็กๆ แล้วก็เอามาทา ที่ผิวแอปเปิลเลยค่ะ ให้เด็กๆ กดลงไปเลยค่ะ กดลงไปเลย แล้วกดไว้สักพักหนึ่งนะคะ เด็กๆ อ่า แล้วเด็กๆก็ค่อยๆยกมันขึ้นมา อ่า เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าสีเนี่ยมันจะติดไม่ทั่วนะคะ เด็กๆก็สามารถใช้พู่กันนะคะ อ่า เอามาระบายต่อได้นิดนึงค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็รอให้สีแห้งก่อนนะคะ หลังจากที่สีของเด็กๆแห้งแล้วนะคะ เราก็ใช้ดินสอนะคะ เด็กๆให้เด็กๆใช้ดินสอหรือว่าสีเทียนนะคะ แต่อันนี้ครูเรใช้ดินสอก่อนนะคะ ให้เด็กๆต่อเติมภาพค่ะ อ่า ต่อเติม เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเราทำเป็นรูปอะไรกันนะคะ เด็กๆ อ่า มีหัว เมื่อเราวาดกับดินสอเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆใช้สีเทียน ที่เป็นสีดำนะคะ เพิ่มเติม วาดทับลงไปที่เราวาดกับดินสอเมื่อกี้นะคะ หรือว่าเด็กๆจะใช้สีเทียนวาดเลยก็ได้นะคะ เริ่มจะเป็นรูปร่างแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆคิดว่า มันเป็นสัตว์อะไรคะครูเรย์ก็จะใช้ สี ดำนะคะ ที่ครูเรย์เตรียมไว้นะคะ ให้เด็กๆใช้พู่กันนะคะ จุ่มสีลงไปเลย ไม่ต้องเยอะนะคะ เด็กๆเอาแค่ปลายพู่กันก็พอนะคะ เวลาจับพู่กันหรือว่าจับสีนะคะ เด็กๆก็ต้องใช้มือจับแบบนี้นะคะ แล้วก็จุ่มลงไปค่ะ จุ่มลงไปให้ทั่วนะคะ ก็รอให้สีแห้งอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อสีแห้งแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวอะไรคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าเป็นตัวอะไรคะ อ่า ถูกต้องค่ะ แมลงเต่าทองนะคะ แมลงเต่าทองนี่มันอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ อยู่ที่ อ่า อยู่ที่ใบไม้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ครูเรก็จะ วาดใบไม้ค่ะ วาดใบไม้นะคะ เมื่อเด็กๆวาดใบไม้แล้วก็ ให้เด็กๆเอาสีเทียนนะคะ สีเขียวนะคะ จับขึ้นมา แล้วก็วาดทับอีกทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆระบายสีค่ะ อ่า ระบายสีของใบไม้นะคะ เด็กๆค่อยๆระบายนะคะ อ่า เด็กๆก็ค่อยๆระบายสีให้ทั่ว ให้ทั่วใบไม้นะคะ อย่าให้โดนตัวแมลงเต่าทองนะคะ เด็กๆ อ่า ระบายให้ทั่วเลยค่ะ อ่า ระบายทั่วแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ อ่า เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้ตัวอะไรคะ อ่า แมลงเต่าทองค่ะ นี่ไงคะ แมลงเต่าทอง เด็กๆอยากทำหรือยัง อยากทำแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็สามารถทำได้ที่บ้านนะคะ แล้ว กิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้ พัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ในการจับสีระบายสีนะคะ ได้การประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนทำแล้วนะคะ ส่งคลิปวิดีโอหรือว่าส่งรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเรก็ขอจบกิจกรรมเพียงแค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ